สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะนึ่งปลาเก๋านะคะ ดิฉันได้ปลาเก๋ามาชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นใหญ่มากค่ะ เกือบกิโลเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วจะเอาไปนึ่งนะคะ เนื้อสดมากเลยค่ะ วันนี้มีดอกกุหลาบนะคะ จากหลังบ้านค่ะ สวยมากเลยค่ะ เลยเอามาใส่แก้วแล้วก็วางไว้นะคะ ให้สดชื่นค่ะ ก็จะมีเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี่ดิฉันแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่ freezer ไว้นะคะ เวลาจะใช้งานก็ออกมาได้เลยนะคะขิงนี่ต้องเอาต้องซอยเองนะคะ อย่าไปซื้อขิงตามตลาดมาใส่นะคะ บางทีเขาแช่สารอะไรมาเราไม่ทราบนะคะ เอาไปแช่ในน้ำเกลือสักสิบนาทีนะคะ พริกชี้ฟ้านี่ก็จะเป็นพริกสีๆนะคะ และดิฉันก็จะมีพริกจินดาเพิ่มความแซ่บนะคะ ก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี่ก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ส่วนใบเตยนี่นะคะ ดิฉันจะใส่ในซึ้งนะคะ เวลาเรานึ่งปลานะคะ เดี๋ยวมาทำในส่วนของปลาก่อนนะคะ แล้วค่อยทำในส่วนของน้ำซอสราดนะคะ ดิฉันก็จะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราสามารถเอาไว้ทำเมนูอื่นได้นะคะ เพราะชิ้นใหญ่แล้วก็หนามากค่ะเพื่อนๆ ปลาเก๋าตัวใหญ่มากค่ะ อีกครึ่งก็จะเก็บไว้นะคะ ไว้ทำเมนูอื่นนะคะ ระหว่างที่แล่ปลาก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หนาๆเลยนะคะ เนื้อปลาเก๋าแบบนี้เลยนะคะ ทำให้พอดีคำอ่ะนะคะ มีดคมๆนะคะ โอ้เนื้อหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ ดิฉันซื้อมาชิ้นนี้ประมาณสามสิบเกือบสามสิบเหรียญค่ะเพื่อนๆ แพงอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นานๆทีนะคะ ก็ ทำคลิปที่ น่ารับประทานแบบนี้นะคะ ดิฉันก็จะหั่นแบบนี้นะคะ ชิ้นจะพอดีคำนะคะ ร้านฟิลิปปินส์นี่เขาจะมีปลาสดๆมานะคะ ก็ไปซื้อมานะคะ ก็เรียงให้สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งกันเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะยกเข้าไปในจานเลยนะคะ ตอนนี้ก็สไลด์ปลาเก๋านะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ จะเอาไปนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อความชุ่มฉ่ำของเนื้อปลานะคะ เราจะไม่นึ่งนานนะคะ ใส่ใบเตยเข้าไปค่ะ เพื่อความหอมนะคะ น้ำเดือดๆนะคะ นึ่งปลาเข้าไปเลยนะคะ สิบ นาทีนะคะ ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ ว้าว น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ จับเวลาเลยนะคะ สิบ นาทีค่ะ วันนี้ดูสดชื่นนะคะ ดิฉันมีดอกกุหลาบนะคะ มาทำในส่วนของน้ำซอสเลยนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ดิฉันใช้ปลา สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ ดิฉันจะใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เต้าเจี้ยวนี่เวลานึ่งปลาอร่อยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีค่ะ น้ำมันงากับเหล้าจีนนี่เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ ก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้สีสวยๆเลยนะคะ ให้เวลาเราไปราดปลาแล้วให้มันมีรสชาตินะคะ บางคนไม่ชอบใส่เต้าเจี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ดิฉันชอบใส่เต้าเจี้ยว ดิฉันก็ใส่นะคะ ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ชิมได้นะคะ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมนะคะ เขาจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ เติมซีอิ๊วขาวได้อีกหนึ่งช้อนนะคะ ต้องเค็มนำนะคะแล้วหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนน้ำซอสนี่ไปทำให้สุกก่อนนะคะ ดิฉันก็จะซอยกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเพิ่มพริกจินดานะคะ เพื่อความเผ็ดแซ่บนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอาทุกอย่างนี้ไปฉ่าในกระทะไฟร้อนๆนะคะ เห็ดหอมนี่แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปผัดนะคะ ให้หอมเห็ดหอมเลยนะคะ แล้วก็เอาขิงไปผัดนะคะ ต้นหอม พริกเอาไปฉ่าไฟแรงๆนะคะ อันนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ อันนี้เพิ่มความแซ่บนะคะ ดิฉันก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะพริกหยวกไม่ไม่ไม่เผ็ดนะคะ กระเทียมก็จะซอยๆเลยนะคะ ให้เป็นชิ้นๆนะคะ เวลาทานเราก็จะได้ทานกระเทียมด้วยนะคะ เป็นสูตรประยุกต์นะคะ เพื่อนๆ จีนปนไทยนะคะ ก็อยากทานรสชาติแซ่บๆแบบไทยนะคะ เพราะอาหารจีนนี่เขาจะไม่เผ็ดนะคะ จะจืดนะคะ ปลาแพงนะคะ เราจะต้องทำให้แซ่บเลยค่ะ ต้องทานให้คุ้มนะคะ ก็จะได้ในส่วนท็อปปิ้งของตัวปลานะคะ ดิฉันก็จะโชว์ดอกกุหลาบนะคะ ภูมิใจค่ะ ปลูกดอกกุหลาบแล้วงามงามค่ะสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งให้ Anna Lee's Thai Kitchen ด้วยนะคะ วันนี้ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะ หรือว่าปลาเก๋านึ่งเต้าเจี้ยวก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งไปได้ สิบสอง นาทีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปลาเก๋านี่นึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ จะมีความหวานนะคะ ก็จะได้ในส่วนของปลาเก๋านะคะ ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเทส่วนของน้ำนะคะ ที่ออกมาจากปลา เททิ้งนะคะ ก็จะได้ปลาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาทำน้ำซอสกันนะคะ ดิฉันก็จะใส่กระเทียมเจียวไปนิดนะคะ เอาส่วนของซอสที่เราทำไว้นะคะ เคี่ยวเลยค่ะ ก็จะหอมนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ ก็จะใส่เหล้าจีนนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ คนค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายเลยนะคะ น้ำมันงาค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำราดนะคะ พักไว้ค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เห็ดหอมนี่สำคัญนะคะ ต้องผัดไฟแรงๆนะคะ เพื่อนๆ หรือที่เราเรียกว่าฉ่ากับกระทะนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ใส่เลยค่ะ กระเทียมหั่นนะคะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ เอามาฉ่านะคะ ให้ก็มีความหอมนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าได้ปลาเก๋าสดๆนี่จะอร่อยมากเลยค่ะ ตามด้วยขิงเลยค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกจินดานะคะ อันนี้เพิ่มความแซ่บค่ะ ผัดค่ะ ต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็ฉ่าเลยค่ะ ค่ะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอมของกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปท็อปปิ้งบนตัวปลานะคะ แล้วก็เอาน้ำซอสราดนะคะ จะแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้แล้วค่ะ ปลาเราก็นึ่งมาร้อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องเลยค่ะ ใส่ท็อปปิ้งเลยนะคะ ชอบมากใส่มากนะคะ เพื่อนๆ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ดิฉันชอบเครื่องจุกๆเลยค่ะ หอมพริกจินดานะคะ หอมกระเทียม อืม หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆ หอมกลิ่นกระทะนะคะ ก็ราดเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะ แต่ใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ น่าทานแบบนี้เลยนะคะ อืม เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตกแต่งอีกนิดนะคะด้วยต้นหอมนะคะ ผักชีค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ว้าว น่ารับประทานมากเลย สูตรนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ตบท้ายเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ พริกไทยค่ะ หอมน้ำมันงาค่ะ เพื่อนๆ อืม น่ารับประทานค่ะ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืม น่ารับประทานมากเลยค่ะ ใส่เห็ดหอมนะคะ อืม นะคะ น้ำซอสจะออกเค็มนำนะคะ เพื่อนๆ อืม ปลาสดมากเลยค่ะ เพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ปลาเก๋าสดแซ่บมากเลยค่ะ เพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ แซ่บแซ่บค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปลาสดนะคะ ไม่จำเป็นต้องปลาเก๋านะคะ ปลากระพงหรือว่าปลานิลก็ได้นะคะ แต่รสชาติจะแตกต่างนะคะ ปลาเก๋านี่ดิฉันก็ไปตลาดไม่ค่อยเจอนะคะ นานๆทีเจอทีนะคะ ก็เลยซื้อมาทำคลิปนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใช้ปลาอะไรก็ได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้าเราเอาท็อปปิ้งทุกอย่างไปฉ่าในกระทะนะคะ มันจะมีความหอมของกลิ่นกระทะนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วเต้าเจี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะ